เป็นนกกระเรียนสื่อสารของสำนักตงซู สำนักตงซูต้องหาเรื่องอีกแล้ว อะไรนะ นี่มันเหลวไหลสิ้นดี
เจ้าสำนักหยู ในนั้นเขียนว่าอะไรบ้าง
พวกเขาเชิญทุกสำนักในทวีปเทียนเฉินมาปกป้องและบำรุงดาบสมบัติของพวกเขา ดาบสมบัติ เกิดอะไรขึ้น ผู้อาวุโสไม่ทราบหรอ สำนักตงซูพัฒนาเป็นสำนักใหญ่ในเวลาไม่กี่ปี ได้เพราะดาบสมบัติและค่ายกลที่ได้รับจากบุคคลลึกลับเบื้องหลัง พวกเขาถือว่าทุกสำนักเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขา เมื่อก่อนยังแสร้งทำเป็นรักษาสันติภาพภายนอก แต่ตอนนี้พวกเขาไม่แม้แต่จะแสร้งทำด้วยซ้ำ พวกเขาไม่เห็นสำนักอื่นอยู่ในสายตาเลย
การกระทำในวันนี้ 1 คือต้องการยืมโชคลาภของพวกท่านมาบำรุงดาบ และ 2 เป็นการแสดงแสนยานุภาพต่อพวกท่าน
ใช่แล้ว น่าเสียดายที่เราถูกควบคุม ทำให้โกรธแต่ไม่กล้าพูด ยังเหลือเวลาอีก1 เดือน ข้าจะไปเตรียมตัวก่อน ขอตัว ไปเถอะ ดูเหมือนว่าเจ้าสำนักก็ไม่สามารถทำตามใจได้อิสระ น้องชาย เรื่องสำนักตงซูนี้ เจ้าคิดยังไง
ท่านเจ้าเมืองหวาเฉิงแห่งทวีปเทียนเฉิน เซี่ยหญิง สามารถปราบปรามการมีอยู่ของสำนักตงซูได้เสมอ ในอดีตสำนักตงซูไม่กล้าที่จะหุนหันพลันแล่นเกินไป การโจมตีอย่างกระทันหันในครั้งนี้ น่าจะมีเหตุผลที่ไม่กลัวเซี่ยหญิง
พูดได้ดี ข้าก็สงสัยว่าเบื้องหลังของสำนักตงซูจะต้องมีอำนาจที่ใหญ่กว่า
พาข้าไปพบเจ้าเมืองหวาเฉิงเถอะ เรื่องนี้แค่พวกเราคงไม่ไหว
ข้ารอคำพูดนี้มานานแล้ว นานแล้วที่อยากพาเจ้าไปพบศิษย์น้องของข้า
จวนเจ้าเมืองหวาเฉิง
ศิษย์น้อง ข้ามาหาเจ้าแล้ว
ดูสิว่าข้าพาใครมา
ชูยี่เหรอ
พวกเจ้ารู้จักกันเหรอ
เราเคยเจอกันในงานชุมนุมร้อยบุปผา เขาเป็นอันดับหนึ่งของปีนี้
เขายังมีอีกฐานะที่เจ้าไม่รู้ เขาคือศิษย์น้องของเรา
ไม่ได้เจอกันนานเลย เซี่ยหญิง เจ้าโตขึ้นแล้ว
เซียนซุน
เซียนซุนเหรอ ที่ไหน อาจารย์ก็มาด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นหมู
ข้ารู้แล้วว่าท่านยังมีชีวิตอยู่
เดี๋ยว เจ้าจะบอกว่าเขาคืออาจารย์เหรอ
ถูกต้อง เสี่ยวจิว เจ้ายังไม่เข้าใจอีกหรอ ข้าคือราชายมโลก
ท่านอาจารย์
ปล่อยนะ น้ำมูกจะเลอะข้าแล้ว
ข้ารู้ว่าท่านไม่ตายง่ายๆหรอก
10 นาทีต่อมา ใช่ ไม่คิดเลยว่าข้ายังมีโอกาสได้กลับมา
ดังนั้นอาจารย์ก็เลยไปโลกมนุษย์เมื่อตอนนั้นสินะ จะบอกข่าวอาจารย์ให้ศิษย์พี่คนอื่นๆทราบดีไหม
ไม่จำเป็น
ทำไมล่ะอาจารย์ ศิษย์พี่น้องคนอื่นก็เป็นห่วงท่านมากนะ
คนทั่วไปรู้จักแค่ศิษย์5คนแรกของข้า ไม่รู้ว่าพวกเจ้ามีตัวตนอยู่ นี่ก็เป็นการปกป้องพวกเจ้าด้วย ตอนนี้ศัตรูของข้าไม่ชัดเจน คนที่อยู่เบื้องหลังวางแผนโค่นล้มสำนักไทเก๊กไม่ใช่อะไรที่พวกเจ้าจะรับมือไหว เพื่อความปลอดภัย พวกเจ้าต้องเคลื่อนไหวน้อยลง
ศิษย์เข้าใจแล้ว
เรื่องใหญ่ขนาดนี้ที่ท่านกลับมา พวกเราก็จัดงานฉลองดีๆให้ไม่ได้ น่าอับอายจริงๆ
แค่เปิดโปงคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ก็ไม่กลัวว่าจะไม่มีวันฉลองแล้วใช่ไหม แต่ตอนนี้เรื่องของข้าอย่าเพิ่งบอกใครนะ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว ข้าจะไม่พูด
อาจารย์ ตอนนี้ท่านปรากฏตัวออกมา คิดว่าก็เพื่อสำนักตงซูใช่ไหม
ไม่เลว มีเรื่องผิดปกติย่อมมีเรื่องไม่ชอบมาพากล เจ้ามีเบาะแสอะไรไหม
ไม่ค่อยชัดเจนนัก แต่ที่มาของสมบัติล้ำค่าของสำนักตงซูค่อนข้างแปลก
โอ้ มันมีที่มายังไง
ดาบสมบัติของสำนักตงซูเดิมมีชื่อว่าดาบประกายแสง ซึ่งแยกออกมาจากดาบแห่งแสงอันยิ่งใหญ่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน
ข้าจำได้ว่าดาบแห่งแสงอันยิ่งใหญ่ถูกเฝ้าดูแลโดยตระกูลหยาน ในอาณาจักรวิญญาณตะวันออกของโลกหมื่นยุคมาตลอด แต่ตอนนี้กลับไปอยู่ในมือของสำนักตงซูเสียแล้ว
พวกมันต้องสมคบคิดกันแน่ ตระกูลหยานชอบรุกรานดาวดวงอื่น
มีผู้เยี่ยมยุทธขอบเขตปราณก่อกำเนิดมากมาย ถ้าจับมือกับสำนักตงซู เกรงว่าจะรับมือได้ยาก
ข้าพอจะรู้กลเม็ดของตระกูลหยานบ้างเล็กน้อย พวกเขาไม่ทำอะไรมากไปกว่าการสนับสนุนสำนักท้องถิ่นก่อน แล้วค่อยๆขยายอิทธิพลและกลืนกินสำนักอื่นๆทีละขั้น พวกเขาจะไม่ลงมือเอง ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ ตราบใดที่สำนักตงซูถูกกำจัด แผนของพวกเขาก็จะล้มเหลว
ใช่ มีท่านอาจารย์อยู่ พวกเราไม่ต้องกลัวอะไรเลย
เจ้าเด็กนี่ชอบพูดจาเอาใจ
ดีแล้วที่ท่านกลับมา
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ